ตามต่อเน้นๆงวดหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตะวันพารวยในวันหยุดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดราชการ วันนี้แอดมินก็ได้นำหลายๆสำนักมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ ซึ่งบางท่านก็ ทำผลงานดีถูกติดต่อมาหลายงวดนะคะ แล้วก็มีบางท่านที่อาจถูกบ้างและไม่ถูกบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคลิปแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับท่านแรกเลยนะคะ นั่นก็คือของแอดปัญญานั่นเองนะคะ ซึ่งแอดปัญญางวดนี้ให้เด่นมาที่เลขแปดนะคะ ก็คือเลขล่างให้มาที่แปดห้า สี่แปด และเก้าหกนะคะ แล้วก็เลขรองให้มาที่เลขเก้านะคะ ให้มาเลขบนให้มาเจ็ดหก เก้าห้า และสามสี่นะคะ ไปดูสถิติย้อนหลังของเขานะคะว่าให้มาเลขไหนบ้างนะคะ ที่ถูกหรือไม่ถูกนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เด่นให้เลขรองมาที่เลขเจ็ดนะคะ แต่ว่าจับคู่ก็ไม่ถูกนะคะ แค่ใกล้เคียงเฉยๆเนาะให้มาที่สามเจ็ดนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าไม่ผ่านเนาะ แต่ว่าในส่วนของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเขาก็ให้มาที่เจ็ดหนึ่งนะคะ ก็ก็ถูกเลขบนไปตรงๆเนาะแล้วก็ในส่วนของวันที่สิบหกกันยายนเขาก็ให้มาที่สามห้าก็ถือว่าให้ผ่านนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็ให้ถูกสองงวดติด แล้วก็มางวดที่แล้วก็คือไม่ถูกเนาะก็ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดปัญญาด้วยนะคะ ที่ให้เรามาเป็นแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ท่านต่อไปเลยนะคะก็คือของแอดคนไทยบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งแอดคนไทยบ้านก็ถือว่าผลงานดีให้ถูกติดมาให้ถูกติดต่อกันมาสี่งวดด้วยกันนะคะ ที่แอดมินนำมาเสนอนำมาเล่าทุกท่านได้ฟังเนาะในงวดนี้เขาก็ให้มาสองชุดแล้วเช่น กันนะคะ ก็แอดมินจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ ในส่วนของชุดแรกนะคะ ให้มาที่ชุดสามตัวให้มาที่ห้าหกสาม แล้วก็ชุดสองตัวให้มาที่หกสาม ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ดและเก้าหกนะคะ และอีกชุดหนึ่งให้มาที่ชุดสามตัวให้มาที่สี่หนึ่งสาม ชุดสองตัวให้มาที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หกสี่ หกห้า และหกหกนะคะ ในส่วนของแอดคนไทยบ้านนั่นเองนะคะ ก็ติดตามกันได้เนาะ ต่อไปในแอดมินจะพาไปดูสถิติย้อนหลังนะคะ งวดที่แล้วเขาก็ให้มาหลายชุดอยู่เนาะ ก็ มีชุดที่ให้มาเจ็ดสองตรงๆนะคะ ก็ถือว่า ให้ผ่านอยู่นะคะ แต่ว่าชุดสามตัวก็ใกล้เคียงนะคะ ให้มาที่สองเก้าเจ็ดนั่นเองนะคะ ก็ถือว่า เอ่อให้ถูกคู่โต๊ดเนาะให้มาที่ อืมผิดไปตัวหนึ่งเนาะถ้าพูดจริงๆเนาะก็ผิดไปตัวหนึ่งนั่นเองนะคะก็ ก็ถือว่าผ่านอยู่นะคะงวดที่แล้วแล้วงวดถัดไปเขาก็ให้ถูกสามงวดติดด้วยกันนะคะแอดมินก็เอ่อนำข้อมูลมาให้ทุกท่านได้ดูในส่วนของเอ่อ ที่เป็นกรอบสีฟ้านะคะ ก็ฝากก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะในส่วนของ อาจารย์ประเสริฐนะคะจันจันทพันธ์นะคะของอาจารย์ประเสริฐนะคะงวดนี้ก็ให้มาแล้วเช่นกันนะคะผมว่าเลขซิมีแนวแบบนี้ครับเพิ่นว่าแบบนั้นเนาะเพิ่นให้มาหกชุดด้วยกันนะคะเอ่อหกหางเนาะนั่นก็คือเจ็ด หก เก้า ห้า สี่ แปด สาม สี่ แปด ห้าและก็เก้า หกนั่นเองนะคะก็ถือว่าเฮงเฮงกันเลยเนาะในงวดที่แล้วก็ไม่ได้เฮงนะคะก็คือแอดประเสริฐก็ให้มาใกล้เคียงก็คือสามแปดนั่นเองนะคะแต่ว่าแอดประเสริฐให้มาที่สามเจ็ดเนาะก็ถือว่าใกล้เคียง แต่ก็ไม่ถูกนะคะและงวดที่ผ่านมานะคะก็ให้ถูกมาสองงวดติดนะคะให้มาที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็สามห้านั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่ให้แนวทางมานะคะก็ถือว่าถูกบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะก็ นำไปเป็นข้อมูลได้นะคะ ค่ะไปต่อกันเลยนะคะกับแอดมรกตพญาหงส์นั่นเองนะคะเขาก็ให้คู่โต๊ดที่มาบ่อยเหมือนกันนะคะก็งวดที่แล้ว ก็ถือว่าไม่เข้าเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านๆมาก็เข้ากันเกือบทุกงวดเลยก็ถือว่า เอ่อถ้าดูในข้อมูลก็เข้าคู่โต๊ดด้วยนะคะแต่ว่างวดที่แล้วก็ไม่เข้าเนาะก็ถือว่าเป็นงวดเดียวที่ไม่เข้านอกนั้นที่ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ มาดูงวดนี้นะคะแอดมรกตพญาหงส์ก็ให้มาแล้วนะคะให้มาที่ห้าชุดด้วยกันนะคะให้มาที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้าและเก้าแปดนั่นเองนะคะก็รอผลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนว่าจะเฮงหรือเปล่า ค่ะต่อไปกันเลยนะคะนั่นก็คือของแอดฟ้าใหม่นั่นเองซึ่งเป็นชื่อใหม่ของแอดกูยซอกกาวนะคะซึ่งงวดนี้เขาก็ขอเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วกันเนาะให้เลขวิ่งล่างรัฐบาลไทยงวดหนึ่งพฤศจิกายนให้มาที่เลขห้าตัวเดียวเน้นเลขห้าว่างั้นนะคะก็ให้มาที่สามหางนะคะให้มาห้าแปด ห้าหกและห้าสองเน้นย้ำกันที่เลขห้าแปดแล้วก็เลขห้าหกเน้นๆกันเลยทีเดียวนะคะและในส่วนของชุดสามตัวเขาก็ให้มาทั้งหมด สี่ชุดด้วยกันนะคะให้มาที่หกห้าเก้า สามแปดหก สี่เจ็ดเก้าและเก้าเจ็ดหกนะคะแล้วก็ให้ชุดสองตัวมาที่ห้าเก้า แปดเก้า เจ็ดเก้าและก็เจ็ดหกนะคะแล้วก็ให้เม็ดเดียวแถมเม็ดเดียวมาอีกที่ห้าที่เก้าห้าแล้วก็ห้าเก้านะคะของแอดฟ้าใหม่นั่นเองนะคะไปดูสถิติย้อนหลังของเขานะคะในงวดหนึ่ง สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็ ถือว่าให้ใกล้เคียงเนาะเขาให้มาที่สามเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามนั่นเองนะคะก็ถือว่าใกล้เคียงกับชุดสามตัวที่ออกมาสามเจ็ดสองนั่นเองนะคะก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากทีเดียวและในส่วนของชุดเอ่องวดถัดไปเนาะเขาก็ให้มาที่ เอ่อสามแปดแต่ว่าในส่วนนี้ออกที่แปดสามนะคะก็ถือว่าเอ่อให้ผ่าน อยู่นะคะก็ถือว่า ค่ะต่อไปกันเลยนะคะของ แอดคนคอหวยนั่นเองซึ่งเขาส่งเข้าประกวดงวดนี้นะคะก็ให้บนมาที่สี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์เก้าหนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งเก้าสองสี่สองหนึ่งสองแปดและสองเก้านะคะว่าส่งเข้าประกวดนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็ให้ไว้ในวันที่สิบแปดตุลาคมนี้นะคะ ก็ไปดูสถิติย้อนหลังของเขานะคะงวดที่แล้วก็ไม่ผ่านเนาะก็แต่ว่าให้ใกล้เคียงมาที่สามเจ็ดนั่นเองนะคะก็งวดถัดไปหนึ่งตุลาคมเขาก็ให้ถูกมาที่แปดสามนั่นเองนะคะก็ถือว่าขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะก็ถ้าใครจะนำไปเป็นแนวทางก็ถ้าไม่ทันก็เซฟไว้เนาะต่อไปกันเลยนะคะในส่วนของหนุ่มเหนือนั่นเองนะคะซึ่งหนุ่มเหนืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเขาก็ให้วิ่งรูดที่แปดเลขแปดและเลขเก้านะคะให้ฟันที่แปดห้านะคะ ก็ให้ เลขมาทั้งหมดห้าเลขนะคะให้มาที่เลขแปดเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดและเลขเก้านะคะจับชุดให้เลยนะคะให้ที่แปดห้า แปดเจ็ดแปดเก้า เก้าสาม เก้าห้าและก็เก้าเจ็ดนะคะก็ให้เน้นย้ำกันที่แปดห้าและก็เก้าเจ็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดสามตัวให้มาสามชุดด้วยกันนะคะให้มาที่ห้าแปดเจ็ด ห้าเก้าสามและห้าเก้าเจ็ดนะคะก็ของแอดหนุ่มเหนือนั่นเองนะคะสถิติงวดที่ผ่านมานะคะเขาก็ให้ถูกอยู่ที่สองเจ็ดนั่นเองนะคะเขาให้มาที่สองเจ็ดนะคะแล้วก็เป็นเลขที่เขาเน้นกันด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นแนวทางอีกท่านหนึ่งนะคะก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะต่อไปกันเลยนะคะไปดูของแอดคูเมืองนั่นเองนะคะซึ่งแอดคูเมืองงวดนี้ก็ให้มาแล้วเช่นกันนะคะให้มารัฐบาลเด่นๆเลยให้มาที่ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหกและก็ห้าเจ็ดนะคะซึ่งของแอดคูเมืองก็ถือว่าเป็นเลขน้อยหางอยู่เหมือนกันเนาะก็ถือว่าเดินดีถูกถูกบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะก็งวดที่ผ่านมาเขาก็ให้มาที่สองเจ็ดนั่นเองนะคะก็ถือว่าให้ผ่านอยู่เนาะ ก็ฝากก็ถือว่าเป็นแนวทางอีกท่านหนึ่งเลยเช่นกันนะคะ ค่ะต่อไปกันเลยนะคะของพ่อน้ำสองเขาบอกว่าเข้าทุกงวดเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มว่างั้นนะคะก็ไปดูกันว่างวดนี้จะเฮงต่อหรือเปล่านะคะเขางวดที่แล้วแอดมินก็ไม่ได้นำมาเสนอเนาะแอดมินเพิ่งเจอก็เลยนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังในส่วนของเอ่อชุดนี้เขาให้ตารางมาที่สองตารางด้วยกันนะคะให้มาตารางที่หนึ่งให้เด่นมาที่เลขหนึ่งเลขแปดเลขห้าเลขสองเลขเก้าและเลขหกนะคะจับชุดให้มาที่หนึ่งแปดห้าแปดห้าสอง สองเก้าและก็เก้าหกนั่นเองนะคะมาดูในส่วนของตารางที่สองนะคะเขาก็ให้เด่นมาที่เลขสองเลขเก้าเลขหกเลขสามเลขศูนย์และเลขเจ็ดนะคะให้จับชุดได้ที่สองเก้า หกสาม เก้าหก สามศูนย์ ศูนย์เจ็ดและก็สองสามนั่นเองนะคะก็บอกว่าดอกจันดอกหนึ่งนะคะบอกว่าให้เด่นมากที่สองสามนั่นเองนะคะของงวด หนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็ให้วิ่งเลขเก้าบนนะคะเลขศูนย์เลขล่างนั่นเองนะคะให้เน้นๆกันมาที่เก้าสาม ศูนย์เก้า เจ็ดสาม สองศูนย์ เก้าสองนะคะให้เด่นที่เก้าสองนะคะแล้วก็ให้เด่นที่เก้าสามด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ให้กันที่ศูนย์หกและก็เจ็ดเก้านะคะก็ถือว่า เอ่อเป็น แนวทางอีกท่านหนึ่งเนาะแล้วก็ในส่วนของงวดที่ผ่านมาเขาก็ให้ ถูกด้วยเช่นกันนะคะให้ถูกมาที่เจ็ดสองนั่นเองนะคะแล้วก็วิ่งเลขแปด บนแล้วก็วิ่งเลขสองล่างนะคะก็ถือว่าสลับกันเนาะก็เป็นแนวทางอีกท่านหนึ่งนะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะวันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามแอดมินด้วยดีเสมอมานะคะก็ หากมีข้อผิดพลาดประการใดวันนี้แอดมินก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกัน ก่อนจากการแอดมินก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ